بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะและนักเรียนที่น่ารักของมีทุกๆคนนะคะลูกวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะในวันพฤหัสบดีที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะคะโอเคนะคะลูกวันนี้นะคะมีจะให้เราทำอะไรเอ่ยมาเรียนต่อใช่ไหมลูก ในคาบที่แล้วนะอุมีให้เราทำอะไรคะในคาบที่แล้วนะอุมีให้เราเล่นเกมใช่ไหมคะลูกก็คือเกมอะไรคะ เกมอะไรนะมีใครที่เล่นบ้างเอ่ย เกมต่อชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะอุมีกำหนดให้16 ชิ้นใช่ไหมคะลูกแล้วก็ให้เราต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นรูปใช่ไหมคะ อุมีจะบอกว่านักเรียนของอุมีนะคะเก่งมากๆเลยนะคะอุมีปรบมือให้นะคะ เก่งมากๆเลยเพราะอุมีไม่ได้ให้รูปตัวอย่างมาใช่ไหมคะลูกแต่นักเรียนก็สามารถที่จะต่อจิ๊กซอว์ได้ใช่ไหมคะต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นรูปได้นะคะเก่งมากๆเลยนะคะซึ่งรูปที่เราต่อในวันนั้นนะคะก็คือคาบที่แล้วนะเป็นรูปอะไรคะได้รูปอะไรคะลูก ได้รูปอะไรเอ่ยใครได้รูปอะไรคะ คำตอบก็คือเป็นรูป อะไรเอ่ยใช่รูปนี้ไหม ใช่ใช่ไหมคะเป็นรูปสวนดอกไม้เมืองหนาวนะคะอยู่ที่ไหนคะสวนดอกไม้เมืองหนาวมีใครที่เคยไปบ้างยกมือขึ้นค่ะลูกมีใครเคยไปบ้างคะ ใกล้ๆเรานี่เองใช่ไหมลูกอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่อำเภอเบตงนะคะอยู่ อำเภอเบตงอยู่ที่จังหวัดยะลานะคะอันนี้เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะลูกใครที่เคยไปยกมือขึ้นค่ะ มีคนเคยไปด้วยนะสวยใช่ไหมคะลูก เก่งมากเลยค่ะลูกในส่วนนี้นะคะนักเรียนสังเกตรูปดีๆทำไมอุมีถึงได้เลือกรูปนี้ให้เราดูคะเพราะเรื่องที่เราจะมาเรียนวันนี้ก็คือจะเรียนเรื่องพืชมีดอกแล้วก็พืชไม่มีดอกนะคะลูกใน คาบที่แล้ว อุมียกรูปนี้มาอุมีคิดว่านักเรียนได้ เห็นรูปนี้แล้วแล้วก็อาจจะสงสัยใช่ไหมคะลูกเอ๊ะ ทั้งหมดนี้เป็นอะไรคะเป็นรูปอะไรคะลูกเป็นพืชหมดเลยใช่ไหมแต่มันมีลักษณะเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะไม่เหมือนใช่ไหม รูป เป็นพืชเหมือนกันแต่มีลักษณะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะลูกไม่เหมือนกันยังไงเอ่ยไม่เหมือนกัน ลองสังเกตดีๆนะคะบางต้นมีดอกใช่ไหมบางต้นไม่มีดอกบางต้นสูงบางต้นต้นเตี้ยใช่ไหมคะลูกบางต้นดอกสีแดงบางต้นดอกสีออกส้มๆสีชมพูสีเหลืองสีฟ้านะคะ ในรูปนี้นะคะลูกบ่งบอกว่าพืชนะคะมีทั้งพืชที่มีดอกแล้วก็พืชที่ไม่มีดอก เดี๋ยวเราอุมีจะชี้เดี๋ยวให้เราตอบนะคะว่า พืชที่อุมีชี้เนี่ยเป็นพืชมีดอกหรือไม่มีดอก แรกๆเลยใกล้ตัวเลยรูปนี้มีดอกหรือไม่มีดอกคะ เห็นไหม ดอกมีดอกหรือไม่มีดอกก็คือมีดอกใช่ไหมคะลูกส่วนพืชนี้มีดอกหรือไม่มีดอก มีดอกใช่ไหมคะข้างบนข้างมองไปไกลๆเห็นต้นสูงๆมีดอกหรือไม่มีดอกคะ ไม่มีดอกใช่ไหมคะลูก ต้นนี้มีดอกไหมคะลูกไม่มีใช่ไหมต้นนี้มีดอกไหมคะไม่มี ทีนี้ ในรูปนี้รูปเดียวนะคะเราก็สามารถที่จะสังเกตได้แล้วว่าพืชนั้นมีพืชที่มีทั้งมีพืชที่มีดอกแล้วก็พืชไม่มีดอกใช่ไหมคะลูกใครอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะไหนเดี๋ยวหลังโควิดนะคะลูกเดี๋ยวชวนคุณพ่อคุณแม่นะเดี๋ยวเราไป ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปดู สวนดอกไม้เมืองหนาวที่เบตงกันนะคะเราก็จะได้เห็นพืชที่หลากหลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะลูก แต่มีไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้มีการปรับปรุงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะอุมีเองก็ไม่ได้ไปนานเหมือนกันนะคะลูกโอเคนะคะรูปนี้ เราดูในคาบที่แล้วมาเยอะแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะคะก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะวันนี้เอาคำศัพท์ตัวแรกไปก่อนเลยอักษรตัวแรกสำหรับวันนี้ก็คือ S นะคะอักษรตัวแรกสำหรับวันนี้ก็คือ S นะคะอักษรตัวที่สองก็คือ P นะคะอักษรตัวที่สองก็คือ P โอเคได้ไปแล้วมาได้ไปแล้วนะคะ2ตัวนะคะโอเคสำหรับรูปนี้จบนะคะเริ่มต้นมาพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกนะคะลูกเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกนะ เราเรียนผ่านมาแล้วก็คือ อะไรคะลูก โครงสร้างส่วนประกอบของพืชใช่ไหมแล้วก็ส่วนประกอบของดอกนะคะลูกเดี๋ยววันนี้ก็คือพืชไม่มีดอกและพืชมีดอกนะคะ สิ่งมีชีวิตมีลักษณะแตกต่างกันไปซึ่งเกิดจากวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเองและสิ่งมีชีวิตควบคู่กันไปนะคะเรียกว่าความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต นะคะสิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายของมันนะคะเหมือนกับพืชใช่ไหมพืชก็มีความหลากหลายของชนิดพืชชนิดพันธุ์พืชอะไรต่างๆสัตว์ก็มีความหลากหลายของสัตว์นะคะนี่ก็คือความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะ ต่อไปนะคะการจัดจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกนะคะได้เป็นอันนี้หมายถึงว่าจัดพืชจัดจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกนะคะเป็นเกณฑ์นะคะก็จะได้2นะคะ2ประเภทนะคะ2ประเภทนะคะลูกก็คือ1พืชไม่มีดอกนะคะเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบส่วนในถ้าเป็นพืชไม่มีดอกก็แปลว่าเป็นพืชมี ไม่ครบส่วนนะคะลูกก็คือมีรากลำต้นใบแต่ไม่มีดอกนะคะ2พืชดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆครบส่วนคือมีรากลำต้นใบดอกผลและเมล็ดและมีดอกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืชนะคะพอเข้าใจได้ยังพืชมีไม่มีดอกกับพืชมีดอกพืชไม่มีดอกก็คือ เป็นพืชที่มีส่วนประกอบไม่ครบส่วนนะคะก็คือไม่มีดอกในต้นนั้นแต่มันสามารถสืบพันธุ์ได้ไหมคะลูกสามารถสืบพันธุ์ได้นะแต่ไม่ได้ใช้ดอกในการสืบพันธุ์นะคะลูกส่วนพืชมีดอก ก็จะเป็นพืชที่มีส่วนประกอบครบส่วนก็คือมีรากลำต้นใบดอกแล้วก็ผลแล้วก็มีดอกใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ พืชไม่มีดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบและที่สำคัญคือไม่มีดอกนะคะพืชไม่มีดอกก็คือไม่มีดอกนะผลและเมล็ดอาจมีรากลำต้นใบเหมือนกับพืชดอกตัวอย่างพืชไม่มีดอกนะคะก็คือเช่นมอส เฟิร์น ผักแว่นสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์นะคะมันก็สร้างสปอร์นะคะเพื่อที่จะสืบพันธุ์ พืชนั้นๆนะคะลูกแต่มันไม่ได้ใช้ดอกนะคะส่วนปรงสนฉัตรแปะก๊วยเป็นพืชไม่มีดอกแต่มีเมล็ดที่ไม่มีผนังรังไข่ห่อหุ้มนะคะ พืชดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆครบมีรากลำต้นใบดอกผลและเมล็ดเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกดอกของพืชคืออวัยวะสืบพันธุ์ของพืชโดยทั่วไปพืชพวกนี้ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดพืชดอกเช่นกุหลาบทานตะวันชบามะม่วงพืชดอกบางชนิดต้องปลูกเป็นเวลานานจึงเห็นดอกเช่นตะไคร้ไผ่อ้อยแปลว่าตะไคร้นี่เป็นพืชดอกนะ แต่ว่า ยังไม่ทันได้เห็นดอกใช่ไหมคะลูกเก็บกินละไม่ทันได้เห็นดอกเลยเราเก็บกินไปแล้วใช่ไหม โอเคนะคะอันนี้คือความแตกต่างระหว่างพืชไม่มีดอกกับพืชดอกพืชไม่มีดอกก็คือพืชไม่มีดอกใช่ไหมคะลูกพืชดอกก็คือพืชดอกนะเข้าใจง่ายๆนะคะ โอเค ไปสไลด์ถัดไปเลยค่ะลูก การจัดจำแนกการจัดจำแนกอันนี้ก็คือเหมือนเกณฑ์ที่มนุษย์ตั้งขึ้นนะคะลูกจะจัดจำแนกยังไงนะคะคือการแยกกลุ่มของสิ่งต่างๆตามเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นเองหรือเกณฑ์ที่ได้รับการยอมรับนะคะขั้นตอนการจัดจำแนกมีดังนี้ 1. สังเกตสิ่งที่สนใจจะจัดจำแนกนะคะ 2. สังเกตภาพรวม สังเกตภาพรวมสังเกตสิ่งที่เหมือนกันสิ่งที่แตกต่างกัน 3. กำหนดเกณฑ์ 4. แยกสิ่งที่มีลักษณะแตกต่างกันออกจากกัน 5. จัดกลุ่มสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันไว้ด้วยกันตามเกณฑ์นะคะอันนี้ก็คือแค่ว่าเราจะแยกพืชต่างๆนี้ก็คือ จัดจำแนกตามความ เข้าใจหรือเกณฑ์ที่เขายอมรับกันนะคะลูกก็คือจะประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวมีจะให้เราดูรูปนี้นะคะลูกก็คือเป็นการยกตัวอย่างนะคะพืชไม่มีดอกนะคะมีอะไรบ้างนะคะลูกรูปแรกให้มาดูตรงนี้เลยเป็นรูปผักแว่นนะคะมีไหมแถวบ้านเรามีใช่ไหมคะลูกอันนี้เรียกว่าผักแว่นนะคะมีดอกไหมมีดอกไหมคะมีดอกไหมคะไม่มีใช่ไหมอุมีบอกแล้วเป็นพืชไม่มีดอกนะมันก็ต้องไม่มีดอกใช่ไหมคะลูก สองเฟิร์นนะคะเฟิร์นเห็นไหมเข้าไปในป่าเจอเลยใช่ไหมบ้านเราเยอะไหมคะเยอะนะเพราะว่า เป็นยังไงคะแถวบ้านเราเนี่ยเป็นภูเขาใช่ไหมคะลูกเราก็จะเห็นเยอะเลยอันนี้ไม่ต้องไปหาเราก็เจอใช่ไหมคะลูก อันนี้คือปรงนะคะปรง ส่วนใหญ่ก็คือเราจะปลูกไว้เพื่อจะประดับบ้านให้สวยใช่ไหมคะลูกเป็นพืชไม่มีดอกเหมือนกันนะคะ ต่อไปสนสองใบนะคะพวกจำพวกนี้อาจจะไปเที่ยวทะเลอะไรแบบนี้เราก็จะสามารถเห็นต้นแบบนี้ได้นะคะลูกโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างของพืชไม่มีดอกนะคะเป็นพืชไหมเป็นพืชเหมือนกันนะแต่แค่ว่ามันไม่มีดอกมันก็ มีการเจริญเติบโตแล้วก็สืบพันธุ์ได้ไหมคะลูกมีนะคะแต่ไม่ได้ใช้วิธีการมีดอกนะใช้วิธีการสร้างสปอร์หรืออะไรมากกว่านั้นนะคะลูกเดี๋ยววันนี้มีแค่ให้เรารู้จักแค่พืชไม่มีดอกกับพืชมีดอกเท่านั้นก่อนนะคะ ต่อไปนะพืชมีดอกพืชมีดอกสังเกตง่ายๆก็คือแค่มีดอกใช่ไหมมีดอกมันก็เป็นพืชมีดอกละ โอเคใช่ไหมคะเข้าใจง่ายไหม เห็นมันมีดอกก็คือพืชมีดอก ง่ายๆยกตัวอย่างนะคะกุหลาบนะคะลูกดอกสีอะไรคะ สีแดงสวยเลยพืชมีดอกนี่มักจะสวยนะคะลูกเพราะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ มันช่วยดึงดูดแมลงแต่ว่าพืชไม่มีดอกมันก็มีเสน่ห์ของมันนะคะลูกอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนดูแล้วเราชอบยังไงใช่ไหมคะ ต่อไปทานตะวันเป็นพืชมีดอกหรือไม่มีดอกคะ มีดอกใช่ไหมคะลูกชบาก็เป็นพืชดอกเหมือนกันสุดท้ายกล้วยไม้เป็นพืชดอกหรือไม่มีดอกคะ เป็นพืชดอกนะโอเคแค่นี้เองรู้จักแค่พืชดอกกับพืชไม่มีดอกก็พอนะคะวันนี้ เดี๋ยว มีจะให้เราทำใบงานไหมวันนี้ไม่มีใบงานให้นะคะไม่มีใบงานให้ เช็คชื่อการมาเรียนแบบนี้แหละเดี๋ยวมีจะเปิดวิดีโอให้เราดูนะคะลูก วิธีการเช็คชื่อของอุมีนะคะฟังดีๆนะวิธีการเช็คชื่อของอุมีวันนี้นะคะอุมีจะเปิดวิดีโอให้เราดูเราก็ดูวิดีโอไปนะคะแล้วก็ อุมีจะเช็คชื่อโดยการให้เราแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอและเขียนชื่อไว้ตรงนี้เลย ใครที่เข้ามาดูนะคะเขียนชื่อเลยว่าเด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรเลขที่ชั้นด้วยนะคะเขียนให้เรียบร้อยนะ เขียนเช็คชื่อเขียนชื่อ เด็กหญิงเด็กชายอะไรเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะลูกแล้วก็เดี๋ยวมีจะให้ เราดูวิดีโอนะคะเดี๋ยวมีจะให้เราดูวิดีโอนะ เดี๋ยวเราดูวิดีโอเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ จะต้องส่งไหมคะลูกส่งนะคะวันนี้เดี๋ยวมีจะเช็คชื่อโดยที่เราไม่ต้องทำใบงานนะคะไม่ต้องทำใบงานนะอุมีจะเปิดวิดีโอให้เราดูนะคะเราก็แคป หน้าจอนะคะหรือจะถ่ายรูปหน้าจอนี้ไว้นะคะแต่ว่าก่อนแคป ยังไงนะเดี๋ยวเราแคปหน้าจอเสร็จแล้วใช่ไหมคะลูกแล้วก็พอจะส่งให้อุมีอย่าลืมเขียนชื่อลงไปในช่องนี้นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อลงไปในช่องนี้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวมีจะเปิดวิดีโอให้เราดูนะคะ ขออภัยนิดนึงนะคะลูกเมื่อกี้เสียงลูกสาวอุมีแทรกมานะคะเดี๋ยวมีจะเปิดวิดีโอให้ดูนะคะให้เราแคปหน้าจอหรือถ่ายรูปหน้าจอนี้ไว้นะคะลูกแล้วก็ก่อนส่งมานะคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยก่อนส่งให้ครูประจำชั้นนะคะให้นักเรียนแคปหน้าจอ ตรงไหนของวิดีโอก็ได้นะคะระหว่างที่เราดูวิดีโอนะคะตรงไหนก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นหน้าจอนี้นะคะลูกเป็นหน้าจอนี้นะเป็นช่วงไหนของวิดีโอก็ได้นะคะเดี๋ยวอุมีจะเปิดวิดีโอให้ดูแล้ววิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่เป็นยังไงคะอุมีจะให้เราดูพืชที่เป็น มีมูลค่าแพงมากนะคะตอนนี้ราคาแพงมากณปัจจุบันนี้นะคะลูกนักเรียนพอจะเห็นข่าวบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวมีจะให้เราดูวิดีโอกันเลยนะคะลูก
เป็นมอนสเตล่าอัลโบด่าง
กี่บาทครับ
ราคา 9,000 บาท
3 ใบ 9,000 บาทใบละ20,000มี5 ใบ100,000พี่100,000นี่คือต้นไม้ที่ราคา 350,000 บาท
ขายแล้วตอนนี้ขายแล้ว
ขายแล้วด้วย
ราคาไม่ได้เป็นตัวกำหนดเรื่องความสวยงาม
มันก็มีเสน่ห์เป็นธรรมชาติก็
ถูกต้อง หายาก
พี่ถือเถอะผมกลัวพัง
ทำพังหน่อยไหมคะ
<laughs>
เซียนซุปปลาสกัดเข้มข้นผสมถั่งเช่า สนใจติดต่อ Line @เซียน.sale
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ EP วันนี้ go green มากครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่มีความหลงใหลนะฮะในพืชใบปรับอากาศ หรือพืชใบที่กำลังสะสมอยู่ตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ที่หยุดไม่อยู่เลยนะฮะวันนี้ใครที่อยากจะก้าวเข้าสู่วงการนี้ ผมจะพาสู่วงการนี้ฮะสำหรับใครที่ advance แล้ว แต่คิดว่ายังไม่พอนะฮะผมจะพาไปพบกับไม้ใบที่เรียกว่ามหัศจรรย์พันลึกที่สุดนะฮะตั้งแต่ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะฮะแล้วพาไปดูเรื่องราวของธรรมชาติเขาบอกไปว่าเงินเนี่ยซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นเวลาในวงเล็บถ้าเงินไม่มากพอนะฮะไปดูกันแล้วคุณจะรักโลกของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เรามาเริ่มมาจากใบไม้ฟอกอากาศต้นไม้ฟอกอากาศและถ้าอยากรู้จักต้นไม้ฟอกอากาศได้ดีขึ้นต้องรู้จักกับพี่นกครับพี่นกสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะเข้าสู่วงการต้นไม้ฟอกอากาศเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
กลุ่มพวกฟิโลเดนดอน
ฟิโลเดนดรอน
ใช่จริงๆมีหลายตัวมากค่ะจะเป็นกลุ่มพวกไม้ใบค่ะ
เขาบอกว่าถ้าอยากหาบอกว่าพีคๆให้มาที่ร้านนี้เพราะว่าไม้ฟอกใบที่นี่ราคาเท่าเครื่องฟอกอากาศ
<laughs> ก็บางส่วนค่ะบางส่วนก็จริงบางมันมีให้เลือกหลากหลายค่ะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนใช่
บางส่วน วันนี้เขาบอก ราคา
2 บาทสำหรับพลูด่างค่ะเป็นที่รู้จักกันทั่วไป
12 บาทนะฮะพลูด่างเริ่มต้นเป็นก่อนอะไรที่อยู่ตรงหน้าบ้างอันไหนอะไรนี่
อันนี้เป็นฮิตในหมู่ของเด็กๆนะคะเด็กๆวัยรุ่น
ฮะ เช่นพวกเราเป็นต้นใช่ไหม
แล้ว เป็นมอนสเตล่าอัลโบ
กี่บาทครับ
ราคา 9,000 บาท
3 ใบ 9,000 บาทก็ถือว่าเป็นความชอบละกัน
ใช่ใช่เป็นเรื่องของที่ชอบ
อันนี้เป็นของที่มีมูลค่า แล้วก็ถ้าจะเข้าสู่ไม้อากาศไม้ดอกไม้ใบถ้าไม่มีอันนี้ถือว่าได้คะแนน
ใช่ใช่ในอนาคตก็ต้องมี
คุณ ยังเก่งจริง
สวยตรงที่สีสันก็คือมีสีสันในใบเอง เวลาโตเต็มฟอร์มเนี่ยใบก็จะแฉก
นี่เห็นใหญ่ๆ
อันนี้ก็เอาเหมือนกัน
โอ้
ใช่ก่อนที่จะมาเรียนรู้เนี่ยต้อง ดูก่อนว่าถ้าไม้ใบด่างถ้าขาวเยอะๆเนี่ยมันจะมีอาการใบไหม้เพราะไม่มีคลอโรฟิลล์
อ๋อ เขาวางตรงไหนกันนะ
วางในร่มค่ะไม้กลุ่มนี้จะเป็นไม้ในร่มก็เลยเหมือนกับคนเลยนิยมในบ้าน
อ๋อ
แต่ก็ราคาเดียวกัน9,000ถ้าเป็นก็จะ9,000แล้วแต่เลือกแล้วแต่เลือกถ้าอย่างยาย่าเขาก็จะ แรกๆเลยที่ต้องถือ
อ๋อ เฮ้ยยังไงตอนเนี้ย
ยาย่า
เอ๊เจ้าหญิง
ก็จะเป็นใบสีชมพู
กี่บาท
2,500ค่ะ
2,500ของพี่บอก2,500
ฝากแฟนเลยฉันเห็นเธอแล้วฉันนึกว่าเธอเป็นยาย่า
โอ้ยมี story
ใช่ไหมคะ
2,500ขอที่บอกว่ามันเหนือเหนือไหม
เหนือ
เหนือหน่อย
โอเคต่อไปก็จะเป็นโลก้านส้มค่ะ
วิโลก้านส้ม
ก้านส้มด่างก็จะมี1ก้านสีส้มนะคะแล้วก็สีใบที่ด่าง มีหลากสีมีหลากสีใน1ใบ
อ๋อ ครับ อ๋อ
อันนี้นับใบขาย
ไม่ขายก็เลย
ใช่ก็นับไปว่าต้นนี้มีกี่ใบ
1 2 3 4
5ใบ
กี่บาทอะไรกี่บาท
ใบละ20,000
ใบละ20,000มี5ใบ100,000พี่100,000
เป็นเรื่องของการสะสมด้วย
เป็นต้องการสะสม
ใช่คือเป็นความยากง่ายของการผลิตแล้วก็เป็นเรื่องของความยากง่ายในการหา
มัน อันนี้ขายใบเหมือนกันปะ
ไม่ไปขายเป็นต้น
อันนั้นต้นกี่บาท
ถ้าเป็นก้านส้มธรรมดาไม่มีลายด่างเลยเนี่ยก็ไซส์อย่างนี้ก็จะประมาณ 4-5 พัน
4-5 พันนะฮะต้นไม้ธรรมดาก้านส้มเหมือนกันแต่ถ้าคุณเป็นก้านส้มแล้วมีใบด่าง100,000 บาท
คือมันเป็นเรื่องของความต้องการด้วยแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีเทรนถ่ายกับต้นไม้เนาะ
อ๋
อัพลง IG กัน
อถ่ายให้หน่อยถ่ายหน่อย
ถ่ายหน่อย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ไม้กลุ่มเนี้ยมันมีเสน่ห์ตรงที่รูปทรงของใบสีสันของใบเนี่ยสังเกตได้มันจะมีตั้งแต่รูปทรงหยักทรงแหลมก้านสีสวยทรงใบกลมมีให้เล่นหลากหลายสำหรับแนะนำเนี่ยถ้าเราเพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นแล้วก็เรายังไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้ให้สตาร์ทจากไม้ที่
ครับ
basic พวกพลูด่างพวกพลูฉลุอะไรเงี้ยธรรมดา
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่สวยเพียงแต่ว่าเขาอาจจะผลิตมานานแล้วต้นทุนก็ต่ำลงแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงเขารอดแล้วเราอยู่กับเขาได้เราค่อย
ครับ ฮะ เริ่มต้น
up ราคาไม่ได้เป็นตัวกำหนดเรื่องความสวยงาม
อ่า มันก็มีเสน่ห์เป็นธรรมชาติ
ถูกต้อง ขายยาก
ไม่ถือเหอะผมกลัวพัง
พังหน่อยไหมคะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ก็มีตอนนี้ที่ฮิตก็จะเป็นแม็กซิมัมก็เป็นไม้ใบเหมือนกันก็อยู่ในกลุ่มฟิโลเหมือนกันแต่เป็นไม้ไซส์ใหญ่
นะ แล้วเจ๋งยังไง
ก็รูปทรงใบที่หน้ากลางชัดเป็นเหมือนไม้ใบที่เป็นไม้ประธานได้อะพอวางอย่างนี้แล้วก็จะมองเห็นชัดเลย
กี่บาท
30,000ค่ะ
30,000 บาทที่มันแพงไม่ใช่เพราะอะไรเพราะเป็นมูลค่าความต้องการของเขา
ใช่ใช่เป็นเรื่องการให้คุณค่า
ฝากไปยังเพื่อนๆคุณผู้ชมของเราหน่อยครับว่าอยากจะเข้าสู่วงการนี้
เพื่อนๆน้องๆถ้าเข้ามาแล้วสิ่งแรกที่เราต้องรู้เลยคือเหมือนว่าเราชอบเขาหรือเปล่าเรามีเวลาดูแลเขาไหมต้นไม้ก็เหมือนสัตว์เลี้ยงเหมือนเลยคือสิ่งมีชีวิตนะถ้าเราดูแลเขาได้แล้วก็คิดว่าอยู่แล้วทำให้เรา
ครับ
happy เนี่ยก็ค่อยเริ่มต้น
เออ
เลี้ยงเขาให้เริ่มสตาร์ทจากเล็กๆค่ะเรายากค่ะวงการนี้
อ๋ออยากให้รักน้อยๆค่อยๆรัก
ใช่ค่อยๆรักแล้วค่อยพัฒนาไปได้ค่ะนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะรักยิ่งใหญ่เอง ติดต่อได้นะฮะ
ได้ค่ะฟิโลไบมี
ฟิโลบายมีก็อยู่ที่คุณรักนะฮะก็อยากให้เริ่มต้นรักน้อยๆค่อยๆรัก
ใช
เดี๋ยวจะรัก่ไปเองนะฮะถ้ารู้สึกว่าชอบใช่ตรงนี้แล้วบางคนรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์จริงๆครับไปดูร้านหนึ่งเจ้าของก็มหัศจร ไม้เหมือนกันเป็นเพื่อน
ใช่ อันนั้นน่าสนใจมากเป็นเพื่อนกันใช่ในวงการเหมือนกัน
น่าสนใจใช่ไหมเป็นเพื่อนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปพบกับพี่วิทย์กันนะครับ
สวัสดีครับก้อง
ถ้าในปูชนียบุคคลของวงการไม้ใบเนี่ยต้องขอแนะนำให้พบกับพี่วิทย์นะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ปกติที่อยู่กับบ้านแต่ที่มาวันนี้เพราะว่า
จริงๆอ่ะปีนี้เราอยากนำเสนอ olive พี่ก็สะสมไม้ใบมานานละขายไม้ใบอยู่บ้านก็สบายๆแล้วตอนเนี้ย ไม่ต้องออกมาแล้ว
อ๋อปกติคือพี่ขายไม้ใบที่บ้าน
ใช่จริงๆพี่เองเป็นสะสมไม้ใบตั้งแต่ 30-40 ปีละ 30 กว่าปีแล้วก็เล่นมาจริงๆอ่ะก็มีเนอร์เซอรี่เก็บไม้ใบมาตลอดช่วงนี้กระแสไม้ใบมันดี
ครับ ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งช่วงหลังโควิดแล้วยิ่งขายดี
วันนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังบอกว่าหลงไหลไม้ใบปรึกษาพี่เขาได้
ใช่ยินดี
มาดูไม้ใบก่อนอันนี้มีชื่อว่า
อันนี้เป็น raindrop นะครับมันเป็น peperomia ซึ่งใบมันก็จะเป็นคล้ายๆหยดน้ำฝรั่งเขานิยมกันอ่ะเอาไว้ในบ้านเอาไว้ในร่มรดน้ำไม่ต้องเยอะมากรองน้ำไว้ก็ได้คนเล่นไม้ใบก็ควรจะต้องมีไม้ประเภทนี้
กี่บาทกี่บาทนี่
ไซส์เนี้ยขายอยู่ 2,500
2,500กินอะไรอร่อย
ก็กินไม่ได้
อ๋อต่อไปนี่คือ
อันนี้เก๋กว่า
เก๋กว่า
อันนี้มันหายากจริงๆคนเฝ้ารอมาแบบน้องๆเด็กๆที่มาก็จะบอกว่าพี่หนูรอมา2 ปีแล้ว
ขนลุกเลยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
มันคือ Pilea ตระกูล peperomia เหมือนกันหลายคนอาจจะเรียก Chinese Money
อ๋อ
หรือแพนเค้กมันมีหลายชื่อขึ้นลำสูงๆขึ้นมาเป็นลำต้น
ครับ
แล้วเราก็สามารถสะกิดกิ่งมันก้านมันเอาไปชำน้ำ
เอาไปขายต่อได้
ใช่ไปขยายพันธุ์ได้
Chinese Money แค่ชื่อก็เฮงแล้ว
ใช่ ใช่
กี่บาท
พี่ขาย500
โอ้โห
ที่เขารับไปขายเขาจะขาย1,000 บาท
ใน IG 1,000 กว่าบาทแต่พี่วิทย์วันนี้ขาย500
ใช่พี่ขาย500เพราะพี่เอาเข้ามา
อันนี้คือเก๋ๆต้องมี
ตัวเมียเนี้ย
มันต้องมี
ใช่
อันนี้
อันนี้อะโลคาเซียเดี๋ยวยิบไปดู
อะโรคาเซีย
อะโลคาเซียเป็นสกุลชื่อมันก็คือซิมิน่าก็คือม้าลายแต่ที่ตัวก้านมันนี่แหละลายมันจะชัด
ลายเป็นเหมือนม้าลาย
ใช่แล้วก็มันจะใหญ่ได้กว่านี้เป็นเท่าตัวบางเรามิตรใช่
กี่ปี
ก็จริงๆพวกนี้โตเร็วนะปี2 ปีก็ใหญ่แล้ว
ปี 2 ปีก็บางเรามิดแล้วกี่บาท
ใช่ จริงๆไซส์เนี้ยมันมีสองราคาเนอะขายส่งกับขายส่งขายลูกค้าบ้านขายลูกค้าบ้าน 2,500
ลูกค้าบ้าน 2,500 ราคาส่ง
ขายส่งจริงก็ได้ 1,500ใช่
1,500 นี่คือถ้าคุณรักไม้ใบนี่คือสิ่งที่ต้องมี
ถูกต้อง
แต่ว่าปกติแล้วเฮียแกอยู่ที่บ้านแต่วันนี้ที่แกมาเพราะว่ามันร้อน
มาใส่แอร์ใช่ไหม
ของมันร้อนมันต้องมานี่คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ถ้าไม่มากพอคือเวลา
ใช่ นี่เลย
มันก็คือ กลั้นหายใจดีๆนะครับนี่คือต้นไม้ที่ราคา 350,000 บา
ไปแล้วายแล้ว
ท ขายแล้วด้วยที่เขาซื้อเพราะมีเหตุผลฮะเพราะว่าต้นนี้เวลาของมัน
อายุมัน360 ปี
เขาอยู่มายืนขนาดนี้เลยพี่
จริงไม้ olive เป็นถือว่าเป็นไม้ที่อายุยืนที่สุดมีเป็นพันปีก็มีเมืองนอกเหมือนต้นมะขามบ้านเราอ่ะบ้านเราก็ต้นมะขามก็อายุยืนใช่
นี่คือ ต้นมะขามก็ใหญ่อ๋อนี่คือสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลา
ใช่ แต่มันแปลกใหม่สำหรับบ้านเราที่ได้เห็น olive ใหญ่ๆแน่นอนต้นเดียวอยู่เลยสวนไม่ต้องมีอะไรมากสวยเลย
ถ้ามีละเก๋เลย และอยู่ในที่ร่มหรือที่แดดครับ
มะกอกมันชอบร้อนอ่ะมันชอบอากาศแห้งๆชอบแดดจัดๆลงดินได้ใส่กระถางได้เป็นไม้บอนไซก็ได้
เสียดายนะฮะอันนี้ขายไปแล้ว 360,000 มีต้นเดียวด้วยมีเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มจากอะไรก่อนได้ไหม
ยังมี ได้เล็กๆก็มีเราแหมเราไม่ต้อง
พวกเรามาดูกัน โอ้
แบบ
อย่างนี้จะคุยกันสนุก
ไม่ต้อง
นี่นะกี่บาทครับ
อันนี้จริง600 เบาๆ
600 บาทเบา
สบายๆเอาไปวางบนโต๊ะทำงานไปวางบนหัวนอน
ๆ600 บาทในวันนี้360 ปีคุณจะขายได้360,000
แต่เราก็อย่าไปมองเรื่องราคาสิเรามองเรื่องความสุขเพราะว่าเราปลูกจากเล็กๆมันก็ให้ความสุขได้เหมือนกันถ้าสำหรับคนที่ครอบครัวเล็กๆหรือเด็กวัยรุ่นที่อยู่คอนโดอะไรเงี้ยมันเหมาะกับพื้นที่มากกว่า
ความสุข อ๋อใช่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 ผมไม่อยากซื้อต้นนั้นพี่แต่ว่าแบบคอนโดมันแบบไม่ comfortable
ดูดีครับดูดี
ใช่ไหมใช่ไหม
ดูดีครับ
ก็เลยซื้ออันนี้ไปแทนอันนี้600 บาท
ไซส์นี้ก็จะเป็น1,500อันนี้ลงดินแป๊บเดียวใหญ่เลย
ต้นนั้นมาต้นนี้นี่กี่ปี
ใช่เป็นปีอ่ะ
เป็นปีอ๋อ
แล้วก็เถิบมาเป็นนี้เลยเถิบมาเป็นไซส์นี้
เฮ้ยนี่สวย
อันนี้ก็เป็นทรงพุ่มมีลูกติดมาด้วย
อ๋อนี่ลูกมะกอกลูกมะกอกเป็นอย่างนี้แบบเดียวกับน้ำมันมะกอกป่ะ
ค่อยตำแต่งใช่ ใช่อันเดียวกันแต่นี้วิธีเลี้ยงก็ต่างกันก็คือตัดแต่งกิ่งเพื่อให้เป็นทรงไซส์นี้ 4,500
4,500 ก็เป็นความชอบละกัน
จริงๆเริ่มจากความชอบของตัวเองมาถ่ายทอดความชอบให้คนอื่นได้เห็น
ครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันความรู้สึกคือสิ่งที่รักกับการเลี้ยงไม้ใบไม้ดอกไม้ผลอะไรเงี้ยฝากไปบอกเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆหน่อยเข้าสู่วงการนี้
ใช่ เสน่ห์ของต้นไม้มันมีเยอะแล้วมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับมันนะแล้วก็ความหลากหลายของต้นไม้มันมีให้เลือกเยอะมีให้เล่นเยอะไม้ใบกุหลงกุหลาบไม้ผลก็มีก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เล่นได้ทุกปีก็อยากให้คนที่สนใจตามไปซื้อที่ Little Tree ก็ได้
Little Tree
Little Tree ที่สามพราน
สามพรานนะฮะก็สุดท้ายที่สุดนะฮะก็หาความสุขในใจของเราให้เจอก็หาความสามารถให้เจอ
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องใช่
ก็สำคัญสำคัญในความสุขเราสามารถแบ่งปันมีเพื่อนได้สามารถสร้างธุรกิจได้อันนี้แน่นอนเราแบ่ง
ใช่ ใช่ ยั่งยืนจริงได้
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ลูกต้องมีให้นี่นะลูกตั้งใจไว้
เป็นสินได้
ลูกให้
แล้วรุ่นลูกของลูกอีกทีหนึ่งได้หลานเหลนโหลน
ลูกของลูกของลูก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 สัก6 รุ่นอ่ะ
5 เจนอ่ะ5 เจน
ได้ 360,000เสียดายนะซื้อไปแล้วเนี่ย
เอาไปไหวนะยกให้ไปเลย
เขาให้ด้วย
ยกไหวให้ไปเลย
เขาให้เลยด้วยมากันอีกคนว่าเราไหวไหม
เชิญยก
โอเคนะคะ เราก็ได้ดูวิดีโอกัน จบแล้วนะคะ ลูกอุมีต้องขออภัยจริงๆเลยนะคะสำหรับเสียงแทรกนะคะอุมีก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน สำหรับเสียงแทรกที่แทรกเข้ามานะคะแล้วก็เสียงวิดีโอที่ติดติดขัดขัดนะคะอุมีพยายามแก้แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามันไปติดขัดกันตรงไหนนะคะลูก ต้องขออภัยนิดนึงนะคะอาจจะทำให้รู้สึกว่าฟังแบบ ไม่น่าฟังเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมีจะให้ตัวอักษรตัวที่3นะคะลูกตัวอักษรตัวที่3สำหรับวันนี้ก็คือ O นะคะตัวอักษรตัวที่3สำหรับวันนี้ก็คือ O ตัวอักษรตัวที่4นะคะก็คือ R นะคะตัวอักษรตัวที่4ก็คือ R ตัวอักษรตัวที่5ก็คือ E นะคะตัวอักษรตัวที่5ก็คือ E เอ๊ะมีไม่แน่ใจว่าคำนี้เนี่ยเราเคย ได้ หรือยังรู้สึกว่าเคยได้กันแล้วนะคะได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะลูกเป็นการทบทวนด้วยนะคะ เดี๋ยว วันนี้อุมีขอพอแค่นี้นะคะลูกสำหรับนักเรียนนะคะช่วงนี้อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะสุขภาพสำคัญมากๆเลยนะคะ ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อย่าลืมละหมาดขอดุอาขอให้อัลลอฮ์ ให้เราห่างไกลจากโรคโควิด -19 แล้วก็โรคอื่นๆนะคะลูกแล้วก็อยู่ที่บ้านอย่าลืมละหมาดให้ครบทั้ง5เวลาด้วยนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอุมมีเป็นห่วงแล้วก็คิดว่าเรา จะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะอุมีก็คิดถึงนักเรียนเหมือนกันนะคะอยากจะให้เราได้มาเรียนกันที่โรงเรียนนะคะจะได้ลดภาระของผู้ปกครองด้วยนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้อุมีขอพอแค่นี้ก่อนนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์